คุณรู้หรือไม่ โครงการทวิปริญญาโททางรัฐประศาสนศาสตร์และบริหารธุรกิจ เป็นโครงการที่เรียนจบแล้วได้2ปริญญาบัตรแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทย เกิดขึ้นแล้วที่นี่ อีกทั้งยังสามารถศึกษาให้สำเร็จได้ภายในระยะเวลาเพียง2ปี และคุณรู้หรือไม่ว่าเมื่อคุณเรียนจบทวิปริญญาโทหลักสูตรนี้แล้ว คุณสามารถเลือกศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกได้ ทั้งในสาขารัฐประศาสนศาสตร์ หรือสาขาการบริหารธุรกิจก็ได้ โครงการทวิปริญญาโททางรัฐประศาสนศาสตร์ และบริหารธุรกิจ เป็นโครงการที่ผู้เรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการเรียนในห้องเรียน ไปใช้ประโยชน์ในการประกอบวิชาชีพได้จริงในทันที ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในภาครัฐ หรือธุรกิจเอกชนก็ตาม วิชารัฐประศาสนศาสตร์ และบริหารธุรกิจมีลักษณะเป็นสังคมศาสตร์ประยุกต์ มีวัตถุประสงค์ในการศึกษาคือ เพื่อนำความรู้ไปใช้ปฏิบัติงานได้จริง โดยสอนให้รู้จักการประยุกต์ความรู้ไปใช้ในการทำงาน เรียนรู้วิธีการแก้ไขปัญหาอย่างได้ผล ถ้าคุณเป็นผู้บริหารจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องมีความรู้ทั้งสองสาขานี้มาประกอบกัน เรามีการบูรณาการความรู้ของภาครัฐและภาคเอกชนได้อย่างไม่น่าเชื่อ การมีความรู้ทั้งสองสาขาจะทำให้คุณได้เปรียบและประสบความสำเร็จ ก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และมีตำแหน่งที่เติบโตได้อย่างรวดเร็ว ที่สำคัญ โครงการนี้ยังคุ้มค่ากับเงินที่คุณลงทุนไป เพราะค่าใช้จ่ายเทียบเท่ากับปริญญาโทเพียงสาขาเดียว แต่คุณกลับได้ปริญญาบัตรถึง2ใบ และยิ่งกว่านั้น หากระหว่างเรียน คุณมีปัญหาในเรื่องของการย้ายที่อยู่หรือที่ทำงาน คุณสามารถย้ายไปศึกษาณสาขาวิทยาบริการในจังหวัดต่างๆ ที่เราไปเปิดสอนได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแต่ประการใด โครงการดีๆอย่างนี้ แล้วคุณยังจะยอมพลาดอีกหรือ มาเรียนกับเราเถอะครับ แล้วคุณจะพบกับชีวิตดีๆที่นี่ คุณจะภาคภูมิใจไปตลอดชีวิต ถ้าไม่เชื่อก็ให้ลองนะครับ
ในวันนี้เนี่ยที่ได้เลยจริงๆเนี่ยในวิชาแต่ละวิชาเนี่ยได้เอามาใช้ในงานของเราได้จริงๆ การมาเรียนที่นี่นะคะ เราจะได้ connection ในเรื่องของ การทำงานแล้วก็สังคมที่เราจะต้องเจอในอนาคตนะคะ
ทำให้ผมได้มีโอกาสนะครับได้พบกับเพื่อนใหม่ๆ ที่มาจากหลากหลายสาขาอาชีพนะครับต่างช่วงวัยนะครับต่างทักษะและประสบการณ์ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และก็ได้เติมเต็มนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แล้วก็กลายเป็นเครือข่ายของความผูกพันที่แนบแน่น
ค่ะตัดสินใจที่จะมาเรียนในโครงการทวิเนี่ยนะคะก็คือตั้งใจที่จะอยากได้ความรู้นะคะทั้งทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์และการบริหารธุรกิจ นะคะเพื่อที่เราจะได้มีความรู้ลึกเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการมากขึ้น เอมมี่มาเรียนที่นี่นะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ 2 ปี และได้ปริญญาถึง 2 ใบค่ะ
ผมก็มาดูในรายชื่อคณาจารย์ในตอนนั้นเนี่ยผมเห็นเลยว่าโอ้โหเป็นผู้คร่ำหวอดในทางด้านของวิชาการแล้วก็ทางด้านของธุรกิจ สุดท้ายผมเลือกเรียนที่โครงการนี้นะครับ
ช่วยกันเวลาสอบเนี่ยก็จะช่วยกันติว ส่วนทางอาจารย์เนี่ยมีอะไรคือจะเดินเข้าไปปรึกษาได้ตลอดเวลาเลย
หลักสูตรทวิเหมาะกับใครครับ อันแรกครับเหมาะกับคนที่ต้องการจะเอาวุฒิปริญญาโทนะครับไปใช้ในการที่จะปรับหรือปรับวุฒินะครับหรือเลื่อนตำแหน่งจากปฏิบัติการเป็นชำนาญการเหมาะมากครับ น้องๆก็ ไม่ต้องไปมองหาที่อื่นครับ เราได้เรียนหลักการบริหารงานภาครัฐ เราได้เรียนหลักการจัดการภาคเอกชน เราเป็นข้าราชการนะครับ เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามุมมองเอกชนเนี่ย หรือบริหารธุรกิจเนี่ยเขาคิดกันอย่างไร
โครงการนี้นะคะสามารถที่จะทำให้เราคิดเป็นระบบนะคะแล้วก็ สามารถที่จะ integrate นะคะทั้งงานต่างๆ ไม่ว่าเราจะอยู่ในภาครัฐหรือภาคเอกชนนะคะสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงนะคะ
การที่ผมได้ขึ้นมาเป็น ผู้บริหารของบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ย หลักสูตรทวิปริญญาโทตรงนี้ช่วยเติมเต็มในการที่ผมเป็นผู้บริหารที่ดีได้นะครับ
ที่ผมมาเรียนในโครงการหลักสูตรทวิปริญญาโทเนี่ยตอนที่แรกผมก็สงสัยมากเลยว่าท่านอาจารย์อุทัยเลาหวิเชียรคือใคร แต่หลังจากมาเรียนแล้วเนี่ยผมเพิ่งทราบเลยว่าท่านอาจารย์อุทัยเลาหวิเชียรเนี่ย ซึ่งท่านเป็นประธานโครงการ ท่านเป็นผู้ก่อตั้งโครงการเนี่ยท่านมีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ทางด้านรัฐประศาสนศาสตร์ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาต แนะนำให้ท่านผู้ชมทุกคนรู้จักกับท่านรองศาสตราจารย์ ดร.อุทัยเลาหวิเชียรครับ
มีคนเนี่ยถามผมเรื่อยๆนะว่าทำไมผมมาเปิดให้เรียนทีเดียว2ปริญญา คือเอาไอ้2ปริญญาเนี่ยมาผนึกหรือว่าบูรณาการเข้าด้วยกัน สาเหตุที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า ตั้งแต่ปี 70 เป็นต้นมาเนี่ย เราก็พบว่า หลายๆประเทศรวมทั้งในประเทศไทยเราเนี่ยเราไม่สามารถจะบริหารงานภาครัฐ โดยไม่สนใจภาคเอกชนเลย หรือว่าเราบริหารภาคเอกชน แล้วก็มองข้ามความสำคัญของภาครัฐ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดในภาครัฐเนี่ยมันอาจจะมาจากสาเหตุของเอกชน หรือสิ่งที่เกิดในภาคเอกชนเนี่ยมันมาจากภาครัฐมีเยอะแยะเหลือเกิน มันแยกโดยเด็ดขาดไม่ได้ โชคดีเพราะว่าทั้งสองปริญญาเนี่ยมันมีอะไรเหมือนกันนะที่เราเรียกว่า overlapping area ถ้าเราเรียน มากกว่าธรรมดาสักอีกนิดหน่อยทำให้เรามีหลายทัศนะหลายมุมมอง แล้วก็ทำให้เรากลายเป็นคนทันสมัย
อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นโครงการที่เรียกว่า one of a kind นะคะ ทั้งนี้ก็เพราะว่าโครงการของเรานั้นเป็นโครงการที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน คณาจารย์ที่มาสอนในหลักสูตรนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคณาจารย์ที่มาจากหลายสถาบันการศึกษา แล้วก็มีความหลากหลายค่ะ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นอาจารย์รับผิดชอบหลักสูตร แล้วก็อาจารย์ประจำหลักสูตรนะคะ ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะเรามีอาจารย์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อาจารย์ที่มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังจะมีอาจารย์ที่เคยทำงานในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน
เป็นหลักสูตรที่มีคุณภาพทั้งเรื่องของเนื้อหาหลักสูตร และการจัดกระบวนการเรียนการสอน เทคนิคของการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ
เรียนครั้งเดียวได้2ปริญญา จะเป็นที่ตอบสนองต่อสังคมปัจจุบันครับ หากเราเรียนปริญญาโททั้งสองสาขา ค่าใช้จ่ายคงสูงมากตามแต่ละสาขา การเกิดทวิขึ้นมาสามารถลดเวลาในการศึกษา สามารถลดค่าใช้จ่ายในการศึกษาได้อย่างมากมาย
ข้อดีของหลักสูตรนี้นะคะก็คือนำไปประยุกต์ใช้ในหน่วยงานของท่าน เพื่อที่จะสร้างสรรค์นะคะผลงานต่างๆ ที่เป็นประโยชน์รองรับกับความท้าทายใหม่ๆ ในโลกยุคปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะหลักสูตรนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์ผู้นำผู้บริหารขององค์การต่างๆนะคะ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่จะสามารถมานำองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในหน่วยงานของท่านค่ะ
มาเรียนกับเราเถอะครับ แล้วคุณจะพบกับชีวิตดีๆที่นี่ ถ้าไม่เชื่อ ก็ให้ลองนะครับ